สี่นิสัยนะคะ ที่คุณจะต้องฝึกและมี ถ้าคุณอยากจะรวยนะคะ นิสัยที่หนึ่งนะคะ ครูพิกุลอยากบอกว่า คุณจะต้องเป็นนักแสวงหาโอกาสนะคะ ต้องหาทิศทางว่าเศรษฐกิจธุรกิจมันไปทิศทางไหนที่จะทำให้รุ่งทำให้ปัง ยกตัวอย่างยุคนี้และในอนาคตก็ปฏิเสธไม่ได้ นั่นคือช่องทางออนไลน์นะคะ และนิสัยที่สองนะคะ คุณจะต้องตัดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผู้คนสังคมหรืออะไรก็ตาม ที่มันฉุดที่มันลัง ที่มันจะลดทอนพลังในการสร้างชีวิตของคุณนะคะ และนิสัยที่สามนะ นิสัยที่สามนะคะ คุณนะคะ จะต้องคิดมี mindset หรือมีความคิดที่มันใหญ่เกินตัว อย่างที่หลายๆคนจะชอบแบบว่า อย่าคิดใหญ่นะ อย่าคิดเกินตัว ถ้าคุณคิดใหญ่คิดเกินตัว คุณมาถูกทางแล้วค่ะ นิสัยที่สี่นะคะ พี่กุลจะบอกว่าคุณต้องเป็นคนสร้างโลกของตัวเองนะคะ นิสัยที่ควบคุมชีวิตตัว